ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดรู้สิครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ vocab HSK 3 คำนะครับ ซึ่งคำแรกคือ右边右边右右不一安边右边คือด้านขวา แล้ว左边คือด้านซ้าย ใช่ไหมครับ นะ右边อยู่ตรงนี้นะครับรู้สิครับ นะฮะหลี นามสกุลหลี่นะครับ老师老师คือครู右边คือข้างขวา那个คนนั้น คนนั้น人人คือคนคนนั้นเนี่ย是เป็น谁คือใครหลี่老师นะรู้สึกทุกคนครับหลี่老师คือครูหลี่หรืออาจารย์หลี่老师หลี่右边คือด้านขวา那个人คือคนนั้น是谁คือใครอะ李老师右边那个人是谁คนที่อยู่ด้านขวามือของ อาจารย์ลี คนนั้นน่ะคือใครหรอ นะครับโอเค右边右边คือด้านขวานะครับคำต่อไป鱼鱼鱼แปลว่าปลา ปลา ปลา นะ鱼อยู่ตรงนี้นะครับรู้สึกครับเธออา他很喜欢吃鱼นะครับรู้สึกครับ他แปลว่าเขา很แปลว่ามาก喜欢แปลว่าชอบ吃แปลว่ากินรับประทาน鱼แปลว่าปลา他很喜欢吃鱼ซึ่งแปลว่าเขาชอบทาน ปลามากๆนะฮะโอเครู้สึกคำที่สามครับ远 e u n 远远远แปลว่าไกล ใกล้หรือไกล นะครับ远远นะครับ远ตรงนี้จริงๆตรงนี้ควรจะเป็น远นะครับรู้สึกครับจริงๆตรงนี้ควรจะเป็น远ใช่ไหมครับ ต้องเป็น远ใช่ไหมครับรู้สึกครับ อ่าฮะ ซึ่งเราใส่จิ้นเข้ามาแล้วเรียบร้อยดีเลยใช่ไหมฮะ อ่าฮะโอเครู้สิครับไปต่อนะฮะหยวนตัวนี้นะครับหยวนหรือจิ้นให้เราเรียนรู้ส่งคำไปเลยครับ我ฉัน家离公司นะฮะ公司很近หรือ很远ก็ได้นะฮะ我แปลว่าฉัน家แปลว่าบ้าน离แปลว่าห่างจาก นะฮะ公司แปลว่าบริษัทนะรู้สึกครับ很แปลว่า มาก近แปลว่าใกล้远แปลว่าไกล ดังนั้น我家离公司很近ก็จะแปลว่าบ้านฉันห่างจากบริษัทใกล้มาก หรือ我家离公司很远นะฮะบ้านของฉันห่างจากบริษัทไกลมาก นะอย่างนี้ก็ได้นะครับลูกศิษย์ครับ เอาละลูกศิษย์ครับ ถ้าลูกศิษย์ตั้งใจเรียนมาถึงตรงนี้ รู้สึกว่า คลิปนี้ทำให้ลูกศิษย์ได้ความรู้ ฝากกดใจ ฝากกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ